สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามีฮีโร่ใหม่มาแนะนำนะครับ น้องเป็นฮีโร่ในตำแหน่ง mage poke นะครับ ก็คือน้อง IGGY นั่นเองฮะ ก็ขอบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าเห็นน้องน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ย ที่จริงแล้วนี่คือน้องเขาเป็นผู้ชายนะครับ <laughs> ผมก็รู้สึกเสียใจที่น้องเป็นผู้ชายนะครับ ไม่งั้นผมเทหมดใจแน่นอนครับ เอาละครับเราไปทำความรู้จักกับ skill และแนวทางการเล่นกันเลยดีกว่าครับ กับ Emerald Gaze IGGY
Just you? You dare to challenge me, the genius black mage?
Passive ของ IGGY นะครับ หลอดสีแดงใต้หลอดเลือดจะมีทั้งหมด ห้า stack นะครับผม การที่เราโยน skill ออกไป หนึ่ง ครั้งจะหายไป หนึ่ง stack ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี ห้า stack แล้วเราโยน skill ออกไปก็จะโยนได้ ห้า ครั้งครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โยนได้ ห้า ครั้งนะครับ เพราะว่ามี ห้า stack นะครับผม อีก passive หนึ่งของ IGGY ครับผมก็คือการที่เรายิง skill สองออกไปใส่ศัตรูเนี่ย การใช้ skill ต่อๆไปของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือว่า skill ultimate ถ้าเกิดใช้โดนศัตรูจะเป็นการรีหลอดเลือดสีแดงขึ้นมาครับ เรามาลองดูนะครับ
Want to taste black magic's flames?
ปิ้ว เนี่ยครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ มันรีหลอดสีแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ IGGY เนี่ยสามารถใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องครับ อ่าส่วนใน skill ที่หนึ่งนะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโยนลูกไฟออกไปใส่ศัตรูครับ โดยการกด skill เนี่ยจะต้องกดโดยการเล็งค้างไว้ครับ มันจะยิงออกมาเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดว่าโดนตรงกลางจะ damage แรงกว่านะครับ ดูนะครับ ปิดอมตะนะครับ โดนขอบโป๊ะ อันนี้โดนขอบนะครับ แล้วก็โดนตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ โดนตรงกลางหกร้อยนะครับ จะเห็นว่าโดนตรงกลางนี่คือแรงกว่าเห็นนะครับ นะครับเจ็ดร้อยหกร้อยนะครับ แรงกว่านะครับ คือ skill นี้คือมันจะยิงแล้วไม่โดนเลยนะครับ มันจะแบบว่ารอลูกไฟย้อยลงไปถึงพื้นก่อนก็ สามารถยิงแบบดักหน้าได้ครับ ระหว่างแบบศัตรูแบบเดินหนีครับยิงดักหน้าแล้วมันจะไปโดนตรงกลางครับ จะทำให้ damage เนี่ยคือแรงมากขึ้นนะครับ แล้วข้อดีของ skill นี้อย่างนึงคือสามารถเดินแล้วยิงได้ครับ เป็นอะไรที่ดีมากอารมณ์เหมือนเคฟนี่แบบ mage แบบยิง kite อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอันนั้นเป็น carry นะเคฟนี่อันนี้ก็เป็นแบบ mage kite อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็แบบว่าไม่ตายง่ายด้วย แบบว่า mage บางตัวใช่ไหมครับว่าเวลาใช้ skill เนี่ยคือต้องแบบยิงยิง skill ก็คือก็ต้องหันหน้าไปหาศัตรูนะครับ อันนี้ก็สามารถเดินแล้วยิง skill ออกมาได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาแบบเดินเข้าไปหันหน้าหาศัตรูครับ ก็เป็นข้อดีอย่างของ IGGY นะครับผม skill สองนี่คืออารมณ์มันจะคล้ายๆตอนดาซี่บินครับคุณผู้ชมครับ เราสามารถกดได้สองครั้งนะครับ โดยการกดครั้งแรกเนี่ยทำให้ตัวของ IGGY วิ่งเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วความเร็วจะลดลงเรื่อยๆ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอ่าภายในสองวิครับผม ส่วนในการกดครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการอ่าผลักศัตรูออกไปแล้วติดเปิดตาไว้บนหัวศัตรูครับ ก็เอาไว้เปิด map ดูได้นะครับ ตอนเรายิง skill อื่นไป นี่ครับ ในส่วนของ skill ที่สามก็ เป็น skill ที่เข้าใจง่ายนะก็คือตอน IGGY กดเนี่ยมันจะชาร์จพลังครับ แล้วก็ ชาร์จพลังแบบนี้ครับ แล้วก็โยนระเบิดออกไปในจุดที่เรา เล็งไว้ครับ ตูม ข้อดีของ skill นี้อย่างหนึ่งก็คือ นอกจากเราจะสามารถทำ damage ได้แล้วนี่ผมคิดว่า การที่เรากด skill ตอนชาร์จเนี่ยทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่กว้างนะครับ เราสามารถมองเห็นศัตรูได้แบบว่ากว้างไกลเจ็ดแจด คุณผู้ชมตรงนะผมยืนอยู่ตรงเลนนะแป๊บนึงขอบินกันเร็วดีคุณผู้ชมผมยืนตรงเลนนะครับผมสามารถเห็นตรงมังกรนะครับ เห็น เลนกลาง ผมเห็นเลนล่างนะครับ สามารถนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างครับผมภายในเกมครับ
His will is me.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็รู้จัก skill ของน้อง IGGY กันแล้วนะครับ แล้วก็ไปรับชมต่อในเกมกันเลยจ้า เฮ้ยเจอตัวเดียวกันว่าคุณผู้ชม หน้าตาเหมือนกันเด้ เนี่ยคุณผู้ชม เราเคลียร์ creep ด้วยความเร็วสูงครับ เวลสองนะครับ สังเกตว่ามีแค่กิกกี้สองตัวครับที่เวลสองครับยังมีใครเวลสองเท่าเราเลยนะครับถ้า mage เขาไม่ใช่กิกกี้นี่ผมบอกเลยว่าอิกกี้นี่เอออิกกี้ถ้า mage เขาไม่ใช่อิกกี้นี่ผมบอกเลยว่าเขาเวลสองหรอก
Let me see.
อ้าวนี่มัน <laughs> โอเค เฮ้ยสงครามแย่งนกว่ะไม่น่าได้ ผมจะบอกคุณผู้ชมว่า <laughs> ผมผมว่า gank ผิดเลน <laughs> ผมนึกว่าเลนข้างบนมันคือเลนล่าง ผมนึกว่าเลนบนเป็นเลน carry โอเคนายไม่ต้องไปละ gank ผิดเลนในเวนเอ้ยไอ้เราวิ่งป่าเหรอวะทำไมมันอยู่ในนี้ มาคอสอ่ะอุ้ยห้าวจะจัด ห้าวจะจัดเฮ้ยเลนออกเลนออกเพื่อนเออ อุ้ยดูฟอร์เรนว่ะเขาไปรำกับนาคอสแล้ว อาจารย์สอน
Think I'd be interested in something small like this?
ลำชัย
Let me see.
ผมว่าผมไปช่วยฟอร์เรนแต่ผมว่าไม่น่าโอเคแล้วว่ะมีคนมารอซ้อน อุ้ยเราหนีไม่ทันว่ะ พยายามไป gank เลน carry บ่อยๆนะครับผม แวเลน carry นี่คือต้องการความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับ จัดไปอึ๊บอึ๊บ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเพื่อนนะ
Explosion!
เฮ้ยนาคอเข้าเบสป่าให้แฟนไปเคลียร์เองนะ ทำไมเขาถึงยืนนิ่งวะ ไม่ได้วะ ไม่หนีทันบ้างนาคอสอ้าวนาคอสหนีเราไม่ทัน ชิวๆไปคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เวลาเล่นก็อย่าไปรีบร้อนนะครับยืนหลังไฟหลังสุดเลยครับยืน ยิง skill จากระยะไกลสร้างความรำคาญและปั่นป่วนใน fight สวัสดีเพื่อนเรามา gank แล้วแหละ โยดักหน้าโยดักหน้าโยดักหน้า ชาร์จเลยเพื่อความว่องไว แต่เรามีถึงสองรอบด้วยกันนะครับลองชาร์จอีกรอบหนึ่ง ไปเล่นล่างดีกว่า ตอนนี้ไปเล่นล่างเคลียร์กลางก่อน
Lorion gave me strength.
The only one who can inherit his will is me.
ตอนโยน skill หนึ่งก็พยายามโยนให้อยู่ตรงตรงกลางนะครับ จะได้ได้รับ damage ที่เพิ่มขึ้น
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Explosion!
ระเบิดลูกแรกไปแล้ว ลูกที่สองนั้นแรงกว่า น่าจะยังไม่ตายหรอก
Child. See what my flames have to say. Explosion! The flames scar you!
แม่ป่าก็เลือดน้อยครับ เป็นเรื่องที่ดี
Genius! I am Black Magic's
<laughs> ทำไมลาไม่มีจริงกันสิไม่โดนใครเลยวะ เฮ้ยมันยังไงครับ มันอยากจะไฟมากๆเลยอย่างนั้นเหรอ อุ้ยอุ้ยเขาทำเป็นเขาทำเป็นโหดว่ะคุณผู้ชม แต่จริงๆเขาฆ่าผมได้แล้วยืนหนึ่งหนึ่งอะ ไปแล้ววะ โอ้ยไปกลับกันอย่างไว เมย์เขาไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่ไปล่างแล้ว แป๊บนึงทุกคนกำลังมาแก๊งแล้ว
Child.
อุ้ยเรียกหรือแม่น้อยจะแจดโอ้โห ไม่ได้วะตัวเอ้ยอุตส่าห์เปิดรองเท้ามาไอ้เวรเลยมีใครในบ้านวะ ระเบิดลงหัว ยังไงก็ตายโถมขนาดนี้ เลนกลางอยู่คนเดียวด้วยความหวาเวว่ะไม่มีใครมาแกล้งเราคุณผู้ชมเฮ้ยไม่หวาเวแล้วว่ะมีนาคอส เฮ้ยนาคอสขออยู่แบบหวาเวเหมือนเดิมก็ได้เพื่อน
I am Black Magic's heir.
ไม่น่าตายว่ะผมอยากกับอันติแล้วลาดเพื่อนอะไรเงี้ยได้ไหม
Explosion!
อุ้ยเขาลึกจะจัดเลยผมจะเข้าไปยังไงเนี่ย เออสวยงามมาลำแท้แหละตะลึง ผู้ชมรู้ไหมครับว่าการที่เรามาแคสเกมคนเดียวมันแบบว่าเหงาขนาดไหนครับแบบว่าคุยกับตัวเองอยู่คนเดียวครับ อันนี้อยากเล่นด้วยก็ ติดต่อมาได้นะผมหาเพื่อนเล่นจะจัด เฮ้ย
Think I'd be interested in something small like this?
สวัสดีคนหน้าตา เหมือน คนหน้าเหมือนจัดไปก่อนเลยนี่แน่ เฮ้ยเขาส่งระเบิดระเบิดมาว่ะยังไม่ถึงระเบิดนิวเคลียร์ แล้ว skill ผมแบบว่ารีหมดเลยวะ สุดยอดเพื่อนสุดยอดเจ๋งๆ
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
ตอนนี้ก็ถือว่ารูปเกมค่อนข้างมาดี
Want to taste Black Magic's flames?
โดนใครปะ โอ้ไม่โดนใครเลย ไม่เขาจะออกของนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะออกเป็นรองเท้าลดคูลดาวน์ ผมว่าผมจะไปดักนาคอตัวนี้วะคุณผู้ชมเขาจะมาเนี้วะ ตายซะ มันเจ็บอ้อมไกลไปหน่อยนะโทษทีไว้เพื่อน คิดว่าจะอ้อมมารู้นี่หว่า
Look at me, the Black Magic Genius!
เฮ้ยผมไหววะเวลาเล่นก็อย่าไปรีบร้อนนะครับยืนหลังไฟหลังสุดเลยครับ มึงยืนบวกกันมาทำไม ผมห้าวไงแบบว่า <laughs> เป็นตัวยืนหลังไฟเนี่ยไปห้าวไอ้เล่น assassin เยอะคุณผู้ชมโทษทีไว้เพื่อน เออเออฟาเลนฟาเลนฟาเลนสดจัดฟาเลนสดจัดเลย เออเออ จัดเลย เออยืนมอบเลย <laughs> ยืนมอบเลย อุ้ยเอาอีกแล้วฟาเลนว่ะ กูสอนลำไทยครับคนคนนี้
Black magic will return!
ครึ่งหลอด แตกจนได้ครูสอนลำไทยแตก ต้องโดนสักหน่อยแล้ว จริง <laughs> ๆไม่โดนใครเลยได้ไงวะ ใจเย็นนะเพื่อน จะตายเอานะ อุ้ยข้างหลังว่าคุณผู้ชมแต่ว่าไฟนี้เดอะแฟตเราไม่อยู่นะครับป่าเราไม่มีนะฮะ อยากลองระเบิดปะล่ะมันแรงนะเว้ย เคลียร์คลิปบนดีกว่าว่ะ
You think I'd be interested in something small like this?
<laughs> ไม่ทันแล้วจะยิงกติไปร้านซะหน่อย
Let me see.
ลาดคีป โอ้ยมานะเพื่อนโอ้โห ไม่คิดว่าจะมาทันไม่งั้นส่งปกติตั้งนานแล้ว
Want to taste Black Magic's flames?
วันนี้ไปกิน มีคนว่าคนเดียวใช่ไหมโอ้ผมไปดักข้างบนดีกว่าต้องดักไหมโอเคเสร็จแล้วเฮ้ยอยากได้คิวจังเลย คุณผู้ชมว่าผมเหงาไหมแบบคุยอยู่คนเดียวแบบโอ้ยไม่มีใครคุยด้วยเลย เฮ้ยมีคนจะทิ้งระเบิดนะครับ ไกลว่ะ
Explosion!
มีคนทิ้งระเบิดนะครับตุ้มไม่ตายว่ะตัวเอง ไม่เอายังไม่อยากกลับอ่ะดื้อได้ปะ เอ่อเราต่อไปที่ผมเหรอโอเค
Let's see what my flames have to say.
ผมโลภจะตายวะ <laughs> โลภอยากได้บัฟจะตายป่ะวะ นี่นี่นี่ เออโอ้โห สี่พันหกเลยอย่างนั้นแหละโอ้โห นี่ไง เฮ้ยไม่เอาไม่อยากตายแล้วไม่เอาช่วยด้วยโอ้โหเอ้ย คุณผู้ชมคิดไหมว่าผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้เลยว่าตายนี้ ตายเยอะขนาดนี้นะเขามาลงผมแบบ easy มากเลยผมเดี๋ยวนะใครตายที่บ้านวะ เอ๊ะทำไมฟอร์เรมมันตายที่บ้านวะคุณผู้ชม ทำไมวะผมไม่เข้าใจ ทำไมวะทำไมศพฟอร์เรมมันอยู่ตรงนี้วะคุณผู้ชมงงว่ะ มันมีศพสองที่เหรอตายข้างนอกกับตายในบ่อ อะไรวะผมงงแล้วช่างแม่ง
Let me see.
ไม่คุยคนเดียว เฮ้ยมังกรหายไปไหนเนี่ย ส่งระเบิดฮิโรชิมาไปอุ้ม มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ฉันต้องมองนายมาแล้วไอ้กี้นายก็แรงเหมือนกันนะเอ้ยเอาว่ะ carry ผมยิงกันตีโดนแล้วป่ะคุณผู้ชมเชดเค รู้สึกว่า late game อันนี้ เหมือนผมมาเดินเล่นเฉยเหมือนมาเดินพักเกมเฉยเลยโคตรเหงา ดูดิคุณผู้ชมมันไม่มีใครยุ่งกับผมเลยยกเว้นนาคอยคนเดียวนะ ส่งระเบิดไปเลย โอ้ได้คิวแล้วทีหลังจากที่ไม่ได้คิวมาหกสิบล้านชั่วโมง ผมว่าตอนนี้ damage ผมน้อยแน่เลย <laughs> คุณผมมาเดินเล่นจริงๆแล้วทำไมวะ เอาระเบิดไปกิน เฮ้ยมาหัวมันจะตายแล้วโดนแล้ว เย้ เอ่อ เอ็ม วี พี ได้แก่ลูอี้นะผมไม่ใช่ผมเลยนะเหมือนผมมาเดินภาคเฉยในเกมเนี่ย <laughs> ต้นเกมก็มีบทบาทแต่ละเกมเหมือนแบบมาเดินภาคเฉยๆเลย damage ผมก็อยู่ที่เอ่อหมื่นต้นๆนะครับก็น้อยกว่าโดไฟการาวิวนะครับ ส่วนไอ้กิกกี้เขาได้มาอยู่ที่แปดหมื่นนะไม่เป็นไรเกมเขาโดนตามครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาและหลงกดเข้ามาดูคลิปของผมนะครับเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้หรืออยากให้ผมเล่นเกมไหนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ